ตอนเดียวนี่จ้อดินี่
สวัสดีค่ะมันนี้ก็ได้พากันมาวัดนะคะเฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วแม่ครัวจะขน
เออ
สี่ห้าหก <laughs> ก็ มีป้าแมนแล้วก็ป้าการแล้วก็นายหน่อยแล้วก็ยายลำไพค่ะแล้วก็ ป้าป๊อปป้าคอยแล้วก็ตาเบิดนะคะกระทายกวัดเฮานะคะมาได้มาวัดเมื่อนี้
มีวาวปลาคอยหรือว่าหนองคอยไปปั๊บ
ป้าคอยกับป้าเนาะ ค่ะ นี่
มานี่มันเป็ดปลาแล้วไม่ได้สาว
แม่นาง
กับข้าวหลายนะคะมานี่หลายคนมาเฮ็ดช่วยกันนะคะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาถวายอาหารนำกันนะคะมานี่ ก็มี ของ แม่ พี่ใหม่เบอร์ดี้นะคะเอามาถวายวัดภูหลวงเนาะค่ะกับภูพระเอกคนละวัดละกล่องนะคะ พี่คอยเพิ่นกสิถวายผ้าไตรพร้อมค่ะมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
พูดของท่อกันนะยังไม่คือยังไม่คือบ่
เนี่ย
บ่
เดี๋ยว
อ้าวหนูลืมเอาน้ำ
ก็ไปจอดอยู่
บ่
ไปเงี้ย
กันคือว่ามีแต่แงะมือซื่อ
ว้าวว้าว จะเลาะ
คือนี่เอาแหนออกแล้วเอาเอาออกไปไกลทาแล้วดึงมาคือเป็นนะเอาโจ ไม่ได้ห่มแหน
เบน
ไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ไม่เป็นล่ะ
ไม่ได้ห่มแหน
มีแต่ว่าหนาก็โดดินี่ใครแน่
หนาวได้อยู่หนาวได้หนาวได้คอยนะ
ตีสี่สี่สิบสี่เลยเสียงห้องไม่การไม่การลุกมา
เรื่องสิ อันเจ้าน่ะบ่
คืนหกทุ่ม
เพิ่นนึกจะว่าคือโหเว้ย
ไม่การไม่การลูกแม่ลูกแม่
นี่ดิคนนอนเงินอันเดือหน้าหั่นแหละเนาะ
สี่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 
เฮ้ย
ตั้งแต่หกทุ่ม
เฮ้ยลูกของเฮ้ยนะรถมามีเฮ้ย
เยอะ
ของก็จะ
เฮ้ยได้ค่ะ
ก็อยู่เดือหน้าได้นอนนอนเงิน
มันเป็นนะคือน้องหมูเฮานี่
อยู่อยู่ให้มันก็ลุงคือดูลูก
ค่ะมี
บ่
แม่ลูกแม่
อืม
ยามทำงานนะ
เออ
บ่ายสองหมดเวลาลูกแม่หมดเวลาอะไร
นะ เขาผีเพิ่งมดหันของประชาเขา
ลูกขึ้นมาเป็นมูก็คือ
ค่ะเดี๋ยวได้มาถวายน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
มา
ก็ทะลุ
ค่ะ ขอให้พี่ใหม่บดีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนตลอดปีตลอดไปนะคะเดี๋ยวมาถวายน้ำกันนะคะ บอกคนนั้นนะ
นะ
ไปรับเพิ่นแม่บอก
เออ
ไปถวาย
เอาไปถวายคน
เอาแม่
เอาไปเอาไปเอาไป
ค่ะ พี่ใหม่บดีมาถวายน้ำกันเด้อเอาบุญน้ำกัน
เอาต้องเอาเข้า
<laughs> มีเป็นเนาะจานเนาะ
ทายกไม่ได้นึก
โอ
อันนึกไปทางนึง
้
บอกอนุวัตไปนึงพอมันก็โอ้ยมันไม่ได้ยินเด้อ
เอานั่นแหละผมมาลาของ
เพิ่นไม่ได้เขาไปเก็บอันนั้น เพิ่นไปเก็บผ้าอันนั้นโอ้ย
ทายกก็หูดี
แนวนั้นแล้วหูโลกหูตึง
เคยได้ยินอยู่แล้วเคยถูก
กับอันกินนึงก็ ถามข้างผู้อ่าน อีช่างอันนี้อีช่างอันนี้ คือ
ปลา ปลานัว
สาธุสาธุ
กระถางเนี้ยคือจำลงไปคือแก้วคือ
ป้าหอคอย
กินข้างใน
เก้าโมงละ
เป๊ะเลย
อืม
ใจมันทำเอามือ
สามโมงเช้า
ถึง
มาเจ้าด้วย กว่าเราจะเอา
อานิสงส์ อานิสงส์ในการถวายผ้า แต่ก่อนมี มีพระองค์หนึ่ง ที่ ไปไม่ให้เป็นพระหรอกเป็นโยมไป ไปติดอยู่เกาะ ติดอยู่เกาะแล้วกัน ไปหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมไปหลงว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ไปเป็นคนเนี่ย ขอตัวเองเป็นพระอรหันต์ บัดนี้ คนก็ไปบูชาไป ไปกราบไปไหว้ บัดนี้หมู่กัน หมู่ไปตายตายไปเกิดเป็นเทวดาที่สวรรค์ ก็เลยเห็นหมู่ แนมลงมาเลยเห็นหมู่เห็นหมู่ไว้หลงว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ ก็เลยลงมาบอกหมู่ ตัวว่าได้เป็นอย่างดอกเป็นบัดบวชว่ากับบัดได้บวช มันบรรลุธรรมอีกอย่างมันได้เป็นพระอรหันต์ คุณพระพระอรหันต์แท้ๆเพิ่นอยู่อยู่เมืองสาวัตถีเพิ่น พุทธเจ้าเพิ่น เลยพอได้ยินชื่อพระพุทธเจ้าแบบ นี่เลยข้าม ข้ามน้ำมาเลยจะไปกราบพระพุทธเจ้า ฟ้าวไปนะฟ้าวฟ้าวไป กราบพระพุทธเจ้า วันนี้ วันนั้นแหละพระพุทธเจ้าบินบิณฑบาตอยู่ตอนเช้า เดินทางไปหลายมื้อพอดีไปฮอด วันนั้น เช้าตอนเช้าพระพุทธเจ้าบิณฑบาต แล้วก็จะขอฟังธรรม แล้วขอให้พระพุทธเจ้าเทศน์เทศน์ให้ฟัง พุทธเจ้าเพิ่งบอกว่า ตอนนี้ ตอนนี้เวลาเวลานี้เวลาเวลาบิณฑบาตโมเมนต์เวลาเทศน์โมเมนต์เวลาฟังธรรม ก็คุ้มให้พุทธเจ้าเทศเทศให้ฟังแน่ว่าแสดงธรรมให้ฟังแน่ ก็ยังบอกมันบ่แม่นบ่แม่นเวลาบ่แม่นเวลาฟังธรรม ก็คุ้มให้เพิ่น เทศให้ฟังสองเที่ยวสามเที่ยวบัดนี้เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกบอกว่าพาหิยะ ผู้ไอ้ชายนั่นชื่อพาหิยะ พาหิยะ ตาเห็นตาเห็นรูปก็สักแต่ว่าหูได้ยินเสียงก็สักแต่ว่า ก็ได้ยินแค่นั้นแหละกัน ก็เลยพิจารณาแล้วก็บรรลุธรรมเป็นเป็นพระอรหันต์ท่านเลย ผู้ชายนะ ทีนี้สำคัญว่าในบวช พระพุทธเจ้าเธอบอกว่าเธอบรรลุอรหันต์แล้วแต่เธอต้องบวช ถ้าเธอบ่บวช เจ็ดมื้อสิตาย ส่วนมากพระอรหันต์ท่าน คนที่คนที่พันในบวชนะ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นี้ ถ้าบ่บวชเจ็ดมื้อก็ตาย <coughs> ทีนี้เธอจะไปหาผ้ามา แล้วยังบวช เลยย่างไปจะไปหาผ้า พอดีไปเจองัวไม่รู้อ่อน งัวไม่รู้อ่อนนั่นกัน เห็นก็เลยซนตายก็เลยซนในพายะมันตาย เขาเคยสร้างกรรมร่วมกันมา ก็เลยวันได้บวชทำได้ตายก่อนแต่กันแต่เป็นพระอรหันต์แล้ว ธรรมดาพระที่เขาบวช เขาจะมีผ้าสมัยก่อน มีผ้ามีนั้นแต่พระหิยะบ่มีผ้า ที่บ่มีผ้าเนื่องจากว่า ในอดีตในอดีตชาติชาติก่อนชาติชาติที่แล้วมากัน บ่เคยทานผ้าเลย บ่เคยทานผ้าบ่เคยถวายผ้า <coughs> พอช่วงบวชเลยหาผ้าบ่ได้ <coughs> ว่าบ่เคยทานผ้าเลยนะ แล้วต่อมาแบบ ต่อมาคน อย่างพวกแม่ยิง พวกแม่ยิงเอ่ยหรือว่าพวกที่เป็นแม่ยิงหรือผู้ชายก็ตามที่เขา เห็นทุกข์ เกิดมาแล้วทุกข์ยากลำบาก บางทีเขาพอมีเงินเขา พอหาผ้าได้เขาหาผ้าไปถวายพระ อธิษฐานเลยว่าเออ เกิดชาติหน้า ขอให้ได้บวช <coughs> ทีนี้พอ อาการอานิสงส์การการที่ถวายผ้านั้นไว้ไปนี่ก็ไป ไปขึ้นสวรรค์ไปนั่นแล้วก็ไปเกิดภพภูมิที่ดีแล้วก็ต่อพอตายพอตายแล้วเกิดพอมาเกิดใหม่มันเกิดเป็นคนนะมีโอกาสได้บวช บวชแล้วก็พาไปนี้ แล้วมีโอกาสได้บวช <coughs> ซุมซุมผู้หญิงเหมือนกันแต่ก่อน เกิดมาทุกข์ยากลำบากเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบางทีเห็นทุกทุกเวลาออกลูกออกเต้าทุกหลาย ก็ไป ก็ซื้อผ้าไปถวายพระแล้วก็ สาธุเด้อให้เกิดศาสนาย่าให้ได้เกิดเป็นผู้หญิง ให้ได้เกิดเป็นผู้ชายให้ได้บวช และไอ้และส่วนที่เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ เป็นกระเทยก็ตามเป็นผู้หญิงก็ตาม ก็มีมีวิบากกรรมตัวนึง ที่ได้มาเกิดเป็นผู้หญิง ชาติก่อนเกิดชาติที่แล้วเราไปเป็นสู้ เป็นสู้เล่นสู้เล่นนั่นนะครับ เล่นสู้กับเมียเล่นสู้กับผัว พอ พอตายไปพอตายแล้วไปตกนรก ตกนรกแล้วนี่ พ้นจากนรกแล้วกัน เห็นที่เขารู้ผ่านในปีนไปปีนต้นนิ้วไปปีนต้นนิ้วแล้วก็ กาตอดกาซ้ำ กาซบเล็กซบทอง ครับพอตายพอตายจากนรกหมดกลับจากนรก มาเกิดเป็นกระเทย เกิดเป็นกระเทย พอ ห้าร้อยศาสตร์นะเกิดเป็นกระเทยห้าร้อยศาสตร์ แต่พอเกิดเป็นกระเทยแล้วได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นงัวเป็นควายที่เขาตอนทำตอนนั้น แล้วพอเบิดใช้กรรมนั้นเบิดจันมาเกิดเป็นผู้หญิงบัด นี่คือวิบากกรรมที่มาเกิดเป็นผู้หญิงเพราะวิบากกรรมจากแถวเล่นสู้ แล้วไอ้ ข้อไอ้สิ่งข้อสามนะข้อกาเมกาเม มิจฉาจารา ห้ามมาพูดผิดในกาม บางคนก็สิบายเอาแต่ว่าเออ ไปเล่นสู้ไปเล่นไปเล่นเมียเขาเล่นผัวเขา จริงมันรวมมาตั้งแต่ ย่างผู้บ่าวผู้สาวนะผู้บ่าวผู้สาวมันในคอเดียวมันในแต้งเดียวได้เดียวก้อน มันรวมไปจากข้อนี้รวมไปตั้งแต่ที่นะ เพราะว่าลูกกับผู้มีพ่อมีแม่ผู้หญิงกับมีพ่อมีแม่ผู้ชายมีพ่อมีแม่วันนี้ขออนุญาตจากพ่อจากแม่ ผู้ชายวันนี้ไปขอพ่อแม่เขา ผู้หญิงวันนี้บอกพ่อบอกแม่บอกแม่วันอนุญาตไปได้เดี๋ยวก็ ก็รวมอยู่ในศีลข้อนี้พัง คือประพฤติผิดในกาม ไอ้ผิดศีลข้อนี้คือกันบ่แม่นว่าแต่บ่แม่นว่าแต่ ไอ้เขาเล่นสู้เล่นนะ การที่ได้เดี๋ยวก่อนบอกพ่อบอกแม่นี่นะ รวมอยู่ในศีลข้อนี้คือกัน นี่แหละพอผิดศีลข้อนี้แล้ว ตายไปชาติหน้าตายไปไปเกิดเป็นผู้หญิงไงสิ่งที่มันเกิดเป็นผู้หญิงแล้วรับกรรม นี่แหละทีนี้พอผู้หญิงทีนี้บางคนพวกเขาเห็นทุกข์เห็นนั้นแล้วเกิดมาแล้วทุกข์ยากหลายทุกข์ยากลำบากหลาย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วเวลาออกลูกออกเต้า ทุกข์ยากลำบากถือคันถือนั่น การซื้อผ้าไปถวายพระเลยอธิษฐานไว้สาธุชาติหน้าให้เกิดเป็นผู้หญิงเด้อให้ได้เกิดเป็นผู้ชายให้มีโอกาสได้บวช โอกาสได้บวชในพุทธศาสนา นี่คืออานิสงส์การถวายผ้าวะ แล้วการ ถวายผ้านี่ การอนุโมทนาสาธุ แต่คู่มือนี้คู่มือนี้นะคู่มือนี้ผ้า วัดแต่ละวัดกับพระเพิ่นพระเพิ่นหลาย บ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนพระช่วงค่อยบวชทีแรกก็ ผ้าหายากเลยตอนบวชทีแรกเนี่ยผ้าบางๆสีแดงๆไปขอบูชากับไอ้ เจ้าวัด ผ้าเด็กผ้าบางๆผืนน้อยๆ อึดผ้าเลยสมัยช่วงค่อยบวชทีแรกเมื่อสมัยเมื่อยี่สิบยี่สิบกว่าปีก่อน แต่ผมมือนี่ผ้าบ่อึด มันอึดอึดแต่คนไส้
คนบวช
มันจะไปจะตุ้มเลย
อ่าคนคนบ่บวช
ว่าเรื่องมันมีได้ไปจะตุ้มนี้ อะไร
แล้ว ทีนี้การถวายผ้านั้น ก็จะให้อย่างนั้นอย่างหนึ่ง ให้พิจารณาให้ ถ้าให้ถ้าให้ดีผมแม่นตีเด้อ ถามถ้าที่ถ้าที่ไหวถวายผ้า ถวายผ้าพระนั่นแหละถามพระอาจารย์ใส่ผ้าสำใดใส่ผ้าอย่างใส่ผ้าสำใดใหญ่สำใดกว้างสำใด ว่า ถ้าถ้าเราซื้อตามที่เพิ่นใส่ถวายตามที่เพิ่นใส่ถวายเพิ่นมาเพิ่นก็ใส่ แต่ถ้าถวายบ่นั้นเหมือน ถวายเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่ อย่างแบบนี้ มันมาใส่บ่ได้เพราะมันน้อย
น้อย
นี่เราลด เม็ดเม็ดกว่า
อ๋อ
พระอาตมาใส่สองเม็ดกว่าสองเม็ดยี่สิบ
อืมค่ะ
อืม ซื้อไว้
แล้วแล้วแต่ละวัดคือกันแต่ถ้าเขาถวายผู้อื่นคือกัน ถ้ามันน้อยเขาเจ้าก็บ่ใส่ยังไงที่เขาเจ้าถวายกันนะเขาเจ้าบ่ใส่ก็ไปเก็บใส่ตู้ไว้
ค่ะอ๋อ
ที่กับหนูกัดหนูนะ
อ๋อเราก็มีหูจักเนาะ
อืม
อ่ะก็ได้หูจักบัดนี้ล่ะค่ะพระอาจารย์
อ่านั่นแหละ
ค่ะ โอสาธุ
ก็เลย มันก็เลยได้ได้บุญอยู่แต่มันบ่ได้อานิสงส์อานิสงส์ไหมอันนี้ความหมายของอานิสงส์คือว่าได้ประโยชน์ผู้รับมันก็ได้ประโยชน์นะผู้ผู้ถวายก็ได้ประโยชน์นะ
ค่ะ
คือว่าได้คือได้อานิสงส์แต่ถ้าเราถวายแบบนี้ก็ เก็บไว้ในตู้เสียแล้ว หรือว่าบ่ได้ใช้ก็
มันน้อยเนาะ
แต่ถ้าเออถ้ามีเณรบวชหรือว่าไอ้ นั่นบวชกันมันก็ใช้ได้อยู่แต่คุมื้อนี่หาเณรหาเณรบวชก็ยาก ได้เก็บไว้ตู้ซิ
อืม
ก็เลยว่าการสาธุอีกดอกแต่ ที่จริงทำบุญต่อไปทำบุญพยายามให้มีปัญญาพร้อมนะ
อ่า ถามแต่ก่อน
เฮาก็ไป
ยาน้อย แต่ว่ามันไม่
เอาเฮาก็ไปเห็นก็เออเฮาจะได้ไหว้พระไตรก็ซื้อเลยเนาะเออแบบง่ายๆไงเออก็บัดนี้ก็ได้หูจักแล้วเนาะ
ประสบการณ์เออไม่ได้ประสบการณ์ไงก็ถวาย
ค่ะก็สาธุพระอาจารย์บอกก็ได้หูจัก
ประสบการณ์แหละเนาะไซน้อยไซใหญ่
ต่อไปเขาก็พิจารณาแล้ว
ค่ะ
ต้องถามเขาแล้วสักนิด
อืม
ต้องไปซื้อ
เอาผืนซ้ำเลอซ้ำเลอ
เออ
โอ้ย
ความอาจารย์มีเว้าก็มีหูจักแล้ว
ได้บุญนะได้บุญนะเพิ่นเพิ่นไม่ได้ใส่เนาะ
แม่น อืม
ที่ค่อยเข้าไปเบิ่งโกโกดังจันมา มีผ้าเต็มมีแต่ผ้าเต็ม
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ทั้งข้างใน แต่ถ้าเอาสีเฮ็ดสังฆทานครับเอาซื้อของมาแล้วมาห้อยมันมีประโยชน์ว่า ซื้อไอ้ที่มันเป็นประโยชน์
คุณสังฆทานมันอะไรมันผล
พวกไอ้ของไซของซอยหรืออย่างนะเขาซื้อมาแล้วมาห้อยเองแล้วก็ ถวายพระเป็นสังฆทาน น่าก็จะน่าก็จะมีประโยชน์อยู่เพราะว่าที่เอาไปซื้อในคู่เขามาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอย่างในคู่นะ
แล้วก็น้ำ
ถวายมากกันนั่นน่ะเห็นไหมก็ตั้งตั้งอย่าง ไม่ได้ไม่ได้ใช้อย่างก็ตั้งอย่าง เลย แต่ว่าให้บุญให้มันเป็นประโยชน์ให้มีประโยชน์อะไร ที่เพิ่นว่าให้ได้ปัญญาให้มีปัญญาเพราะมันพิจารณาอย่างนี้ มันก็ได้อานิสงส์หลายได้บุญหลาย อืมก็อนุโมทนาสาธุการ เอากัน พยายามขวนขวาย ตามกำลังศรัทธาและสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของว่า ชีวิตทำนับมือมัน สั่นเข้าสั่นเข้าจะตายไม่ได้ เห็นที่ยายยัง อันห้อยเผาศพยายยัง เมื่อแล้วตะเบิดกัน ถามตะเบิดอยู่อ้าวเขายาวยาวยังยังไงใครแล้วก็ดีขึ้นแล้วได้เศร้าแล้ว
แม่นค่ะมื้อนั้นละเจอหาดมื้อว่าดีขึ้นนะตอนเช้านั้นดีตอนแรกมันเจอหาด
อ่า เออ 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 มื่อเศร้าว่าเพราะว่ายายยังตายแล้ว แล้วมันไปแน่นอนในชีวิตมันทำไปแน่นอนอืม เราพยายามขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของ อะไรที่เปิดอะไรมันบ่ดีพยายามลดพยายามละเลิก สร้างจิตสร้างใจให้เจ้าของ สร้างจิตสร้างใจให้เจ้าของไม่เนี่ย สร้างจิตใจให้มันดี มันสิสุขมันสิทุกข์มันอยู่กับใจเรานะพยายามละประคับประคองจิตใจเจ้าของให้มัน ให้ใจเจ้าของดีๆไว้ สิ่งใดที่มันบ่ดีมากระทบอารมณ์มันมากระทบจิตใจเราก็ทิ้งไป จิตใจมันเกิดอารมณ์ใดขึ้นมามันบ่ดีเราก็ทิ้งไปพยายามพยายามปล่อยพยายามวาง สร้างคุณงามความดีให้เจ้าของอ้าว สาธุสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ทำมาที่โยมได้ทำมาในอดีตกาลในปัจจุบันกาล และที่ทำต่อไปในอนาคตกาลถ้าสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้บุญกุศลส่วนนั้นจงเป็นเหตุเป็นพละเป็นปัจจัยให้โยมทุกคนมีความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดที่บ่ผิดทำนองของธรรมก็ขอให้ความคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทนารโสยะธามนิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวาสันตุสาภโลโควินาศตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวา ธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ ธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยสิ ทิทานังลาพังโสถีภคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยาสวาสตวาสาจายุ จะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสัพพธัมมา นุภาเวนัสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต อิมินาปุญญกรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจคิปัง สุราเพเจวตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถาชาโตภเวภเวอุชุจิตาสติปัญญาสันเลโคริยัมหินามาลาลาพันตุโลกาสังกาตุน จาวิริเยสุเมพุทธาธิปวารโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆ นาโทตโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา ปฏิสังขโยนิโสปิทปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามันธนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุบารติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ